เอาพระจันทร์ดวงนี้ไปวางไว้ที่คลิปตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป CapCut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปครับ เลือกคลิปที่เราจะนำมาตัดต่อนะครับ ผมเลือกคลิปนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา 1 ตัวนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องตัดส่วนที่เราไม่ต้องการออกก่อนนะครับ ขอตัดส่วนหน้าก่อนนะครับ เลื่อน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 ไปครับ จิ้มที่คลิปครับ ใช้เครื่องมือแบ่งฉากครับ จิ้มเข้าไปครับ จิ้มที่คลิปที่เราไม่ต้องการครับ ลบออกไปครับ เลื่อนไปยังตำแหน่งท้ายครับ ว่าเราจะเอาแค่ไหน แค่นี้พอครับ สั้นๆ พอครับ จิ้มเข้าไปครับ อีกนิดหนึ่งครับ โอเคครับ จิ้มที่คลิปครับ ใช้เครื่องมือแบ่งฉากครับ จิ้มคลิปที่เราไม่ต้องการครับ ลบออกไปครับ โลโก้ด้านหลังเราสามารถลบออกได้ด้วยนะครับ จิ้มที่โลโก้นะครับ แล้วก็ลบไปเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำพระจันทร์เข้ามาครับ เลื่อนหาเครื่องมือที่มีชื่อว่าสติกเกอร์ครับ จิ้มเข้าไปครับ แล้วเลื่อนหาแคตตาล็อกที่มีรูปพระจันทร์นะครับ ตัวนี้ผมจำได้แล้วนะครับ ว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ นี่จะมีพระจันทร์เท่ๆอยู่ตรงนี้ครับ จิ้มเข้าไปครับ ก็เราก็จะได้พระจันทร์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราติ๊กถูกเข้าไปครับ แล้วเราก็เลื่อนให้เต็มคลิปเลยครับ นี่ขยายให้เลื่อนยืดออกไปเต็มคลิปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะขยายพระจันทร์ให้เป็นพระจันทร์ดวงโต สามารถจับขยายได้เลยนะครับ พระจันทร์ดวงโตๆแบบนี้เลยครับ ว้าว โตแค่ไหน โตแค่นี้พอ โตไปไหม ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกเข้าไปครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะ Export ออกไป 1 ครั้งก่อนครับ จิ้มเข้าไปครับ นี่ครับกำลังส่งออกเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ย้อนกลับมาครับ แล้วเราก็ทำการลบสติกเกอร์นี้ออกไปเลยครับครับ แล้วก็นำคลิปที่เรา Export ไปเข้ามาครับ จิ้มบวกตรงนี้ครับ นะครับ คลิปที่เรา Export ไปอยู่นี่ครับ เพิ่มเข้ามา 1 ตัวครับ นี่ จะเห็นว่าตัวเราโดนพระจันทร์ทับใช่ไหมครับ ผมจะเอาตัวเองออกมานะครับ ผมจิ้มมาที่คลิปที่เราเก็บไว้นะครับ เลื่อนมาหาเครื่องมือภาพซ้อนครับ จิ้มมาที่ภาพซ้อนครับ จึงเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็จับเลื่อนมาด้านหน้าครับ กดแช่นะครับ เลื่อนมาให้มันตรงกันกับคลิปด้านหน้าครับ พระจันทร์หายไปแล้ว แต่เราจะทำการเจาะฉากหลังครับ จิ้มมาที่คลิปด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่เครื่องมือคัตเอาท์ครับ นี่ครับ คัตเอาท์จิ้มเข้าไปครับ แล้วก็จิ้มไปที่ลบพื้นหลังครับ จิ้มเข้าไปครับ รอสักครู่นะครับ เขากำลังประมวลผลนะครับ ติ๊กถูกรอเลยก็ได้ครับ เรียบร้อยครับ จิ้มไปดูสักหน่อยครับ เท่ไหม อย่างเจ๋ง การตัดต่อต้องทำเป็นขั้นเป็นตอน อย่าใจร้อนนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เอาไว้นะครับ มีคำถาม มีปัญหาก็มาสอบถามผมได้ในไลฟ์สดครับ